ยุ่งกับ ซองกฐินอยู่นะครับ นะครับรับรับเลยนะครับหลวงพ่อทำพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นเล็กๆน้อยๆน้ำจิตน้ำใจนะครับที่ แด่ ผู้สูงอายุเพราะว่าผู้สูงวัยก็ไม่ใช่ผู้สูงอายุแล้วกันเนาะเออจ้าเหมือนกันแหละครับ ฟันน้ำนมยังไม่ค่อยขึ้นกันเลยพวกเราอะ <laughs> นะครับขอบคุณนะครับวันนี้ นะครับเดี๋ยวที่มาที่ไป นะครับวันนี้ทางผู้ใหญ่สมศักดิ์ กำนันติดภารกิจนะครับก็ เดี๋ยวท่านบอกเอ๊ะไปเอางบประมาณตรงไหนมานะครับวันนี้สองหมู่บ้านนะครับหมู่ที่เก้าและหมู่ที่ห้า หมู่ นะครับก็ได้จัดสรรงบประมาณ โดยไม่ได้เรียรายใครเลยนะครับก็มี ก็ต้นต้นหัวกะทิก็คือพี่หงอนกับป้าแจ๋วแล้วกันนะครับแจ๋วถั่วงอกก็ได้ปรึกษากันผมก็เพิ่งรู้เมื่อวันพระเหมือนกันนะครับ ก็เลยลุงหงอนก็ประสานงานช่วยกัน นะครับเดี๋ยววัดเราจะเงียบวันนี้ทอดกฐินกันหลายที่นะครับทอดกฐินกันหลายที่เหลือเกิน นะครับในประเพณีงานบุญหลังจากออกพรรษาแล้วก็จะมีงานทอดกฐินกัน นะครับงบประมาณหมู่ห้านะครับจัดมาให้ สามพัน บาท นะครับหมู่เก้าของเราพื้นที่เราก็จัดไป สามพัน บาทรวมนะครับตอนนี้ก็มีงบประมาณจากกองทุนหมู่บ้านจากประปาจากเครื่องสูบน้ำนะครับเรามาช่วยเหลือกัน ส่วนในปีหน้านะครับก็ได้คุยกัน